อิทังทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง สัจฉิกัตตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะระทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อาทะปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธ นิทะคามีสิปะฏิปทา อะริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรคามิปะ ปวดขาจัด ทุกขะนิโรธนีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาตเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อุทะปาทิตังโข ปะนิทังทุกขะนิโรธคามีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะอะนุสุ อนุสุเตสุ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิญาณัง อุทะปาทิปัญญา อุทะปาทิวิชชา อุทะปาทิอาโลโภ อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะเว อุเมสุ จะตุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวะกัง ทิวานะสะการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อะโหสิเนวะตาวะหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมะกะเร สะพรัหมะเก ตัสสะมะนะระพราหมะนิยา ปะชายะ สะเท วะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อะภิสัมพุทโธ ปะ ปาจัญญาสิง ยะโต จะโขเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏกัง ทวาสะรัง ยะถาภูตัง ญาทัสสะนัง สุวิสุทธัง อะโหสิ อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะ สัสสะมะนะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสาสยะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อะภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสะนัง อุปาทิ อุ อะกุปปา อะกุปปาเมติ มุตติ อะยะมันติมาชา นัตถิธานิ ปุนะภาวิติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมานา ปะจะวิกขิยา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิจจะ ปะทะเวยา กะระณัสมิง ภัชชะมาเน อะยัสสะโต อะยัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วะวิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยิงกิญจิ ยังกิญจิ สุมัทธะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก กุมมาเทวารัฏฐะมานุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตาภาระ พาราณสียัง อิติปะเตนะ มิคะทาเย อะนุตตะรัง ธัมมะจักขัง ปะวัตติตัง อัปปวัตติยัง สะมาเนนะวา พระพราหมะเนนะวา เทวานะวา มาเรนะวา พรัหมะวา วา เกนะจิวาโรกัสมันติ กุมมานังเทวานัง สัทธังสุตตวา จะตุมหาราชิกาเทวาสัทธมานุสสา เวสุง จะตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสานังเวสุงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามะเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมานุสาเวสุง ดุสิตาเทวานังสัทธังสุตวานิมานังระตีเทวาสัทธมานุสสาเวสุงนิมานะราตีราตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระมิตะวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระมิตะวสวัตตีนังเทวานังสัทธุงสุตวาธัมมายิกาเทวาสัทธัม สัทธมานุสสาเวสุงเอตัมภควตาธัม นาสิยังอิสิปะเตนะมิคทาเยอนุสตรังธัมมจักขังปวัตติตังอัปปะปะวัตติยังสะมะเนนะวาธัม มะเนนะเทวา นะวามาเรนะวาพรัมมะวาวาเกเจเกนะ เกนะจิวาโรกัสมันติอิติ หะเตนะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวาธัมมัญจะโลกา สัทโทอัพภุคัจฉิอะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสังปะกัมปิสัม ปะเวทิอัปปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัม อติกัมเมวะเทวนังเทพา เท วานังเทวานุภาวังอะถะโขภควาอุทานังอุทาเนสิอายาสิวะตาโพโกทัญโยอัญญาสิ วะตะโกโกทัญโยติอิติทิหังอายัสมะโตโกทัญญัสสะอายาโกทัญโย เตวานามังอโหสีติ บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสาราธิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาบทที่แปดธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควันโตภคสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณี ปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาโส จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพจันตะ มหาราชาตวังมังโปสะทุโนทีปังกาเรกาเรเทโวสุโปเสสิกินจิเทโวโยสักโขปัจฉัง ทัสมิกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภควันตุ เม สิทธิลาภังชนานาเย ชนานาเยมณีจินดาปิยังทะ ทะ นังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอถังอุตตะมังวรังหิตังเทวนุสานังเตทะเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทถวาสัพพาสุขาวะปะสะตะ เมตุเต สักกัตตวาธัมมะ รัตนังโอสะตังอุตตมังวรังปะริ ลาหุปะสะมะนังธัมมะเตเช โสถินา โสถินานัสสันตุปัทถวาสัพเพกายาวูปะสะเมตุเตสักกัตตวา สังหะ สังฆรันตนังโอสกัง อุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังเคเตเชนะโสถิยินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวิปะสะเมตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชวามรังสวานังจตุสัจจาสพัง ระสังเยปิวิสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัตตถาวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตตะเกเตมุนิสราสีเสปัตต สีเส สีเสปะติตะทิโตเมยหังพุทโธธัมโมเมทะวิโรจะเนสังโฆปะติตะทิโตเมยหังอุโร สัพพะคุณากโรทะหะมะ ทะหะเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจะทักขิเนโกทัญโญปะตะทิภาส ภาคัสสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสะวะเนไมหังอาสุง อานันทะราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอะ อุภาสุงวะมะโสตะเก เกสโต ทิตะทิภาคัสมิงสุริโยวะ ปะกังกะโรนิสิโนสิรัมบันโนโส ภิโตมิ มุนิปุงคะโวกุมมาระกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสเมยหังวาทะเนนิจจังปะ ติตถาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสิวลีเถราปัจจะอิเมชตานะ ราเตติละติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสวกาเอเตติเอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชะ ลันตาสีตะเตเชอังสีตะเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา ระตนังปุตโตอาสิทักขิเนเมตะสุตตะกังทะชะคังปัจฉโตอาสิว่าเมอังคุลิมาละกังขันธะโมระ ปะริตตัญจะอาตานาทิตะสุตตะกังอากาเส ชะทะนังอาสิเสสาปะทา ปะการะสันทิตาชินานา ระวะสังยุตาสัตตปะการะสะ กตาวาตะปิตะทาสัญชตาพาหิรัต ยัตตุปัทถวาอากะ อาอะเสสาวินะยังยันตุอนันตชิตาเตชะสาวะโสโตเมสะกิจเจนะสทาสัมมาธัมสัมพันนาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญ ชินะ ปัญชระมัช ชัมหิวิหรันตัง มะหีตะเล สะทา ปาเลนตุง มังสัพเพเตมหาปุริสภา อิเจวะมันโตสุขิโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัท ธัมมานุภา ปาริโต จารามิชินะปัญจเรติ